สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามี ของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับปลาดุกครับนี่ ผมจะลองปล่อยดูนะปลาดุกใส่ในบ่อปลาคาร์ฟนี่นะครับ จะเป็นยังไงครับเขาจะโตไหม ซื้อมา10ตัวนะครับตัวละ2บาทนี่ครับ ตัวละ2บาท ลองปล่อยเบิ่งได้มันจะใหญ่ปะ จะดูว่ากี่เดือน กับบ่อปลาคาร์ฟนี่ครับที่มีน้ำวนแบบนี้นะ นี่ปลาคาร์ฟเราก็สวยๆ เดี๋ยวมานับ เดี๋ยวมาดูกัน1เดือน2เดือน3เดือน เดี๋ยวให้เขาคุ้นเคยกับน้ำกัน ให้คุ้นเคยกับน้ำกัน ทำอาหาร1โลครับ อาหารปลาดุกเล็ก เดี๋ยวปลาคาร์ฟเขาจะกินอาหารปลาดุกด้วย <laughs> นะเดี๋ยวปล่อยกันครับ มาปล่อยกันปล่อยกันปล่อยกัน ปล่อยปลาครับปล่อยปลา ดุก10ตัว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาเหลือ1ตัวไปแล้ว ดูปลาดุก10ตัวจะโตไหมนะครับ <laughs> กับบ่อปลาคาร์ฟ โอเคคอยติดตามนะครับโปรดติดตามนะครับ ระยะ1เดือน2เดือน3เดือนนะตามที่เขาเลี้ยงกันประมาณ3เดือนเนาะเอ้ย45วัน ผมจะเลี้ยงสัก1เดือนดูว่าจะโตแค่ไหนนะ วันนี้วันที่19เมษายนนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับ อ้าวให้อาหารแล้วครับ วันแรกให้อาหารปลาดุก ปลาดุกในบ่อปลาคาร์ฟ กับ บ่อปลาทดลอง นี่ให้อาหารแล้วครับเนี่ย กำลังตอดกินอยู่ เดี๋ยวถ้าโตไวเราจะขยายผลให้มันบ่อใหญ่ขึ้นแล้วใช้น้ำวนแบบนี้